สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะมื้อนี้ยายนวลสิพากินข้าวกับตำบักหุ่งไข่ต้มยางมะตูมค่ะ บ่มีหยังหลายค่ะมื้อนี้เฮ็ดปลาไว้แล้วแต่ว่ายายนวลคิดอยากแนวนี้มื้อนี้ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียว ไข่ต้มยางมะตูมค่ะคือแต่น้อยๆสิว่าจิ้มกินกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้องมื้อนี้ วันเสาร์นี้ยายนวลจะอยู่บ้านคนเดียวตลอดจ้ะ ลูกก็อยู่ออกไปแล้ววัยรุ่น เมื่อในของหวานของยายนวลคือแตงโมนะคะ โมหวานแล้วแล้วพี่น้อง หวานหวาน ยายนวลซื้อมาครึ่งเดียวเพราะว่า มาซิมก่อนว่ามันหวานบ่ หวานหวานยังเลยไปซื้ออีก เดี๋ยวสิได้ไปซื้ออีกพี่น้อง แซ่บหวาน อันนี้คือผักกระชอบฟีนะคะเนี่ยกระชอบฟี กินที่ยายนวลบอกเอาให้เบิ่งคลิปที่ผ่านมาที่ว่า รสชาติมันคล้ายๆกับอัน กับหัวปีพี่น้องอันนี้หนึ่งแบบฝรั่ง อ่ะ เขากินแบบนี้เนาะ ฝรั่งเขาจะกินแบบนี้ แซ่บยายนวลก็ชอบกิน เนื้อยัดใส่พี่น้องอันนี้นี่คือเนื้อบด เนื้อบดใส่กับไข่ใส่ชีส ใส่เกล็ดขนมปังนะคะ แล้วก็ใส่ผักเปรเซโมล แล้วก็นึ่งนะคะ กระเทียมพริกไทยนึ่ง อืม ในนั้นบ่เฮ็ดหลายจ้ะ หลายแล้วเททิ้ง น้ำวุ้นเส้นซ้ำเนี่ยกินบ่หมด <laughs> จะได้ของไปน้องของมันแพง นึกถึงคนที่เป็นบ่มีกิน กินคำใหญ่ก็บ่เป็นดอกพี่น้องเห็นเห็นเพิ่นกินน่ะแหม คำใหญ่ๆสะอ้อนสะอ่อนแต่ยายนวลกินบ่เป็นนะมักกินข้าวคำน้อยๆนะ <laughs> ยายนวลเป็นคนกินข้าวคำน้อย แต่ว่ากินไวพี่น้อง ยายนวลเป็นคนว่องไวไวทุกอย่างกินไวพูดไว ทำงานไว โอเคค่ะค่ะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินไปให้เบิ่งกันนี่ล่ะ ยายนวลนั่นคือผู้เฒ่าพี่น้องกินข้าวของหวานยายนวลน่ะคือแตงโมกับข้าวนะคะ เดี๋ยวกินอยู่ที่ทำงานเพื่อนฝรั่งกับหัวเราะ อืม ข้าวเหนียวกับบักโม่อืมหวานเจี๊ยบเลยพี่น้องแล้วอยากไปซื้อแล้ว หวานแล้วบักโม่อืม แบบแบบอืมเดี๋ยวกินน้องอาหาร เดี๋ยวกินตำบักหุ่งกันเดี๋ยวมันเผ็ดจัง โอเคค่ะแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะคลิปนี้ให้เบิ่งคลิปสั้นๆอาหารเที่ยงของยายนวลนะจ๊ะเด้อเดี๋ยวสิ ผู้ใดมักคลิปของยายนวลให้อยากให้นวลยายนวลเฮ็ดหยังให้เบิ่งก็บอกมาเด้อเพื่อนๆจักสิเฮ็ดอิหยังเฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะ <laughs> แก้เหงา เฮ็ดไปแบบ ม่วนๆพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่เป็นดอกตัดต่อก็บ่เป็นโทรศัพท์เครื่องเดียว เอ้ยคันยายนวลเฮ็ดได้ผู้อื่นเฮ็ดได้เบิดพี่น้อง เฮ็ดให้เบิ่งว่าชีวิตเมียฝรั่งอยู่จั่งใดก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อืมมีแต่ว่าพอแล้วก็ไปเฮ็ดอยู่ต่ออืม ต่างประเทศก็มีตำบักหุ่งกินอยู่อืมครับ เดี๋ยวนี้ มีหมดบักหุ่งนี่แซ่บแซ่บซื้อมาจากร้านศรีลังกา รสชาติบ้านเฮาเป๊ะเลย ไปซื้อร้านจีนของมันมาจากแอฟริการสบักหุ่งสิคนละรสพี่น้องอันนี้รสบ้านเฮาเลย แซ่บแซ่บ เบิ่งท่าทางมันคือบักหุ่งก้านแหล่บ้านเฮาน่ะแหมตำแซ่บอีหลีมันสิแพงกว่าแต่ว่า อันนี้กิโลละเจ็ดแอลห้าสิบร้านจีนกิโลละสี่แอลเก้าสิบแต่ว่าอันนี้แซ่บกว่า คือค่ะ